สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปปิยวัฒน์ครับ
ผมมิกมณฑลครับ
ผมรับบทเป็นซันครับ เป็นอ่าชื่อพระอาทิตย์ให้ความอบอุ่นคนรอบกายครับ ซึ่งตัวซันเนี่ยจุดจุดจุดเด่นของเขาคือเป็นคนคิดบวกครับ ให้ความรักและเป็นคนศรัทธาในความรักมากๆ และเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสนุกสนานนะครับ ทุกอย่างคือไม่ว่าจะเศร้ายังไงนะครับเขาก็จะยิ้ม ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็จะยิ้ม ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์เขาก็จะยิ้มไปก่อนนะครับ
อืม
ซึ่งเขาไปเจอคนคนหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะดูเด็กเนิร์ดเด็กติ่มอะ
เฮ้ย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 
อ๋อไม่ถึงกับติ่มอะเป็นเด็กเรียนนิดนึงแบบเนิร์ดเนิร์ดใส่แว่นอะใส่แว่นอะ
ไม่ติ่มอ่ะไม่ติ่ม เขาเรียกว่าเป็นคนมี character ครับ
อ่า character เราก็เลยอยากเข้าไป
อืม
วุ่นวายอ่ะอยากเข้าไปอยากใช้อยากรู้ว่าชีวิตจริง ๆเขาทำยังไงเขาทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนั้น เราก็จะไปฉุดเขาขึ้นมา โดยที่
อืม
เราเห็นเขาเป็นเนื้อคู่ด้วย
นี
อันนี้คือเป็น่จุดพอยต์หลัก
ครับ ส่วนมิกนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นดนครับ ดนก็เป็นอย่างที่บอกเลยหนุ่มออฟฟิศหน้าจืดคนหนึ่งที่ไม่ชอบยุ่งกับใคร แล้วก็ที่สำคัญครับไม่เชื่อในความรักเลย แบบความรักอะไรเนี่ยไม่เอา
อืม
แบบว่าแล้วแล้วในโลกโลกเนี้ยมันจะเป็นแบบโลกที่แบบว่ามันจะมีคนเราจะเห็นว่าใครเป็นเนื้อคู่ของเราได้
อืม
แล้วมันก็จะแบบเฮ้ยเราไม่เชื่อเรื่องนี้เราไม่เชื่อคุณบอกบอกว่าคุณเป็นเนื้อคู่เราเราไม่เชื่อนี่
อืม
จนแบบเหตุการณ์ต่างๆ
อืม
นานาเกิดขึ้น จนเราได้อยู่กับเขามากขึ้น
อืม
แล้วก็เปลี่ยนจากคนที่ไม่เคยเชื่อในความรักเป็นแบบไหนก็ไปติดตามดูในซีรีส์ครับ
อืม ใช่ ต่างไหมเหรอครับแต่จริง ๆ ก็สำหรับผมก็ไม่ได้ต่างมากเท่าไหร่ครับ แต่ว่ามันจะมีความต่างที่ว่าเขาจะเป็นคนคิดบวกตลอดเวลา ซึ่ง
อืม
ซึ่งผมอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ alert ขนาดนั้น หรือว่าสนุกสดใสขนาดนั้น ผมจะมีมุมที่อ่า introvert บ้าง บางบางจังหวะที่ผมรู้สึกว่าเอออยากอยู่เงียบๆคนเดียวก็จะมีบ้าง
อืม
แต่ซึ่งตัวซันเนี่ยไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับดนก็เหมือนกันครับ ก็ดนนี่จะเป็นแบบ extreme ทางด้านแบบ introvert จัดเลยไม่ยุ่งกับใคร ส่วนมิกก็ยังแบบเอ้ยลันลา happy ออกมาเจอพี่ๆออกมาเจอแฟนๆทุกคนได้ครับ <laughs> นั่นแหละก็แตกต่างนิดนึงแต่ว่าเราก็ทำได้เราก็ตีความตัวดนออกมาในมุมที่เรามุมที่เราไม่อยากยุ่งกับใคร
ใช่
มุมที่เราไม่อยากเจอกับใครอะไรอย่างเงี้ยครับ ออกมาถ่ายทอดให้ทุกคนดู
อืม
อืม ส่วนซันก็เป็นคนตรงข้าม
บรรยากาศเหรอครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าสนุกครับ รู้สึกว่าเราเย็นสบายมาก เพราะว่าเราเปียกฝนตทุกคิวเลย
ครับ ชื่อก็บอกว่าเป็นฝนตกอยู่แล้วครับ
อืม
ก็เปียกกันทุกคิว ชุ่มฉ่ำทุกวัน
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะมีคิวบู๊ที่เป็นผิดคิวนิดหน่อยทำให้เราเลือดตกยางออกบ้าง
ที่
แต่ว่าเพื่อคนดูเรายอมฮะ
อืม นี่ครับ
เล่นจริงเจ็บจริงนี่ <laughs> คุณคุณพระคำนี้
สุดยอด อืม เข้าใจ มีคิวบูฮะ
นิดหน่อยฮะนิดหน่อย
มีคิว มีคิว เออเออ
นะ
เออ เออ มีมีมีหลายคิวฮะ
เยอะ
สนุก สนุก ทุกทุกคิวแตกต่างกันไป
นี่มีคิวบู๊มีคิวถ่าย แล้วก็มี
คิว night คิว night อ่า
คิวไนท์ อ่ามีหลายคิว
โอเค
อ๋อไม่ครับเรารับอย่างเดียวครับเราไม่ต้องบู๊ <laughs> เรารับแบบ อย่างเงี้ยเราเราเน้นหลบไง
เออ อ่าโอเค
เราเน้น คิวไหวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เรื่องนี้ทุกๆเธอที่รักครับ มิกกับพี่ท็อปตั้งใจกันมากๆ ถ้าใครอยากดูก็มาดูนะครับวันไหน
On air ตอนแรกนะครับ วันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคมนะครับ เวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ
ครับ แล้วก็ถ้าใครอยากดูย้อนหลังครับ ก็มีดูได้ทาง วี ที วี แล้วก็กากาอุลาล่าครับ สนุกแน่นอน รับรองว่าเรื่องนี้ครบทุกรสเต็มเปี่ยมทุกอารมณ์
ใช่ครับ